จังหวัดน่าน
เมืองน่าเที่ยวที่เราตั้งใจมาชาร์จแบตให้ตัวเอง สาม วัน สอง คืน ปล่อยใจให้ว่างใช้เวลากับธรรมชาติ มาเพื่อ digital detox เข้าสู่ Silent Mode มองดูวิวธรรมชาติฤดูฝน ชมทุ่งนาต้นข้าวเขียวๆ ได้relax ผ่อนคลาย มีเวลาไม่เยอะแต่ก็พอให้ตัวเองได้พักผ่อนจากความวุ่นวาย ความสะดวกของทริปนี้ เราเลือกใช้บริการรถเช่าของ Avis บูธสีแดงสดสะดุดตาตั้งอยู่ในสนามบินน่านนคร ที่เลือกใช้ Avis เพราะว่าคุ้มค่าตอบโจทย์ในเรื่องของราคาและมั่นใจได้ในบริการ มีรถให้เลือกหลากหลายรูปแบบ และวันที่จองเราใช้โค้ด วาย โอ ซี สองพันยี่สิบห้า ได้ส่วนลดมาด้วยทุกอย่างจองง่ายบนเว็บไซต์ สะดวกและรวดเร็วมากๆ เสร็จแล้วเราก็ขับมุ่งหน้าสู่อำเภอปัว แวะเติมพลังที่บ้านนากางโต้ง คาเฟ่ธรรมชาติมีทุ่งนาสวยๆ กินข้าวซอยน้ำเงี้ยวร้อนๆ พร้อมไปต่อกับจุดหมายที่ สอง ทางไปอำเภอปัวจะมีหอศิลป์ริมน่าน ได้ชมความสวยงามของภาพวาด อาจจะไม่เข้าใจงานศิลป์ทุกชิ้น แต่ก็ทำให้ได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น เดินทางต่อประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงที่พักโคโค่วัลเล่ เป็นที่พักสไตล์ธรรมชาติ แล้วก็คิดว่าความสนุกและความตื่นเต้นกำลังรออยู่ที่นี่ ที่โคโค่วัลเล่มีทั้งคาเฟ่สวนโกโก้ มีให้ทำเวิร์กช็อปช็อกโกแลต มาถึงก็ได้ไปเข้าสวนโกโก้ ได้ลองชิมผลโกโก้สดๆจากต้น รสชาติมีความเปรี้ยวเล็กน้อย ขมหน่อยๆ แล้วก็มีความนุ่มลึก นอกจากโกโก้ในสวนแล้ว ยังมีผลไม้สดๆจากต้นบริการตัวเองได้ด้วย เป็นความโชคดีที่ได้มาเจอฤดูกาลที่ผลไม้ออกผล อยู่กับธรรมชาติในสวนแบบนี้ก็happy มากๆ กลับจากสวนก็มาทำช็อกโกแลตบาร์ เป็นครั้งแรกที่ได้ลองทำ บอกเลยว่านี่เป็นเวิร์กช็อปที่ประทับใจและอร่อยมากๆ แล้วก็คิดไม่ถึงเลยว่าจากผลโกโก้สดๆที่มีโอกาสได้ไปดูในสวนมา สามารถรังสรรค์ให้ออกมาเป็นเมนูขนมที่น่ากินและหลากหลายขนาดนี้ จริงๆ แล้วอร่อยละมุนทุกเมนู โดยเฉพาะขนมเปียกปูนโกโก้คือว้าวมาก น้ำโกโก้แก้วกินได้แบบ zero waste แบบไอศครีมเย็นๆก็ชื่นใจ แล้วก็มีน้ำโกโก้สดๆให้ได้จิบ ทุกเมนูมีความน่าสนใจอร่อยและแตกต่างไปคนละแบบเลยทีเดียว ห้องที่เราพักวันนี้ชื่อว่าห้องโกโก้สกาย เป็นห้องที่มองเห็นธรรมชาติเห็นวิวทิวเขา ภายในห้องก็จะเป็นการตกแต่งงานไม้มองดูแล้วสบายตา นอกจากนี้ก็ยังมีเซตสปาช็อกโกแลต เป็นการมาพักผ่อนในสวนโกโก้ แล้วตัวเองก็กลายเป็นช็อกโกแลตไปแล้วเรียบร้อย แต่นอกจากการที่ได้สปาแบบผ่อนคลาย อะไรจะดีเท่ากับการได้พักจากหน้าจอ แล้วก็หยิบหนังสือเล่มโปรดขึ้นมาอ่านระหว่างที่แช่น้ำไปด้วย และเวลาที่เราคอยอาหารเย็นของที่พักก็เสิร์ฟเป็นขันโตกให้ถึงในห้องค่ำคืนนี้ก็อิ่มอร่อยแต่แต่เจ้า เช้าวันที่ สอง ก็ตื่นมากินอาหารเช้าท่ามกลางบรรยากาศสดชื่น อาหารเช้าของที่พักมีความหลากหลายแถมยังได้มองวิวสวยๆด้วย ชอบข้าวผัดไส้อั่วโกโก้ร้อนๆกับบราวนี่กรอบนุ่ม วันนี้ตั้งใจว่าจะออกไปชมทุ่งนาชมธรรมชาติ เพราะเราคิดว่าน่านก็ถือเป็นเมืองน่าเที่ยวในฤดูฝนที่มีทุ่งนาสวยงามมากๆ จริงๆ แค่ขับรถมองเห็นภูเขามองเห็นทุ่งนาก็รู้สึกสดชื่นแล้ว ขับออกมาจากที่พักไม่ไกลมากก็ได้มาเจอวิวสวยๆแบบนี้ วันนี้ก็เลยตั้งเป้าหมายว่าจะออกมาอ่านหนังสือเล่มโปรดให้ได้มากที่สุด ใครจะไปคิดว่าแค่มาเจอเถียงนาวิวธรรมชาติสวยๆ จะทำให้พบเจอความสดชื่นและฮิวใจได้ขนาดนี้ แล้วทุกคนมีหนังสือเล่มโปรดกันหรือเปล่า เพราะว่าทาง ซี เอ็ด Book ร้านหนังสือชื่อดังมีกิจกรรมดีๆมาบอกต่อ เพียงแค่แชร์หนังสือเล่มโปรดที่อยากจะพกไปอ่านใน ห้าสิบห้า เมืองน่าเที่ยว และทาง ซี เอ็ด ก็จะมีให้รางวัลบัตร Snoopy Collection กว่า หนึ่งพัน รางวัลเลยทีเดียว สามารถเข้าไปดูรายละเอียดกิจกรรมได้ที่บ้านฟ้าเมืองน่าเที่ยวเลย บอกเลยว่านี่คือการอ่านหนังสือเล่มที่ใช่ เหมือนได้มาชาร์จใจให้เต็มอีกครั้งท่ามกลางธรรมชาติ วันที่สาม